สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด รัฐบาลส่อร้าว ประชาธิปัตย์รุมจวก สันติพร้อมพัฒน์ เหตุ ติงนโยบายประกันรายได้ 10 พฤศจิกายน 2564 นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ระบุถึงโครงการประกันรายได้ทำให้เกษตรกรอ่อนแอว่าโครงการประกันรายได้เป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ที่คิดและทำเพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งอยู่ได้ โดยมีหลักประกันในเรื่องของรายได้เพื่อป้องกันความเสี่ยงทางด้านราคาผลผลิตที่มีผลโดยตรงกับรายได้และความเป็นอยู่ของเกษตรกร เมื่อมีปัญหาเรื่องราคาข้าว ชาวนาจะได้รับส่วนต่างรายได้ที่ขาดหายไป โครงการประกันรายได้มีเกษตรกรเกือบ 8 ล้านครัวเรือนทั้งประเทศได้รับประโยชน์ มีความเป็นอยู่ที่เข้มแข็งขึ้น เงินส่วนต่าง เป็นจำนวนเงินที่ไปช่วยเหลือชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้นเป็นอย่างมาก นโยบายประกันรายได้คือคำสัญญาของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อหาเสียงไว้แล้วก็ทำตามสัญญา และพรรคได้ผลักดันจนเป็นนโยบายของรัฐบาล มุ่งเน้นทำงานร่วมกันในการช่วยเหลือเกษตรกรดังนั้น การที่นายสันติกล่าวหานโยบายประกันรายได้ทำให้เกษตรกรอ่อนแอจึงไม่เป็นความจริงเพราะเกษตรกรอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง ระบบการเกษตรได้รับการพัฒนาควบคู่กันมาตลอดทุกอย่างมีการคิดอย่างรอบด้านครบถ้วน นายราเมศกล่าวอีกว่านี่คือการทำงานในเชิงรุกทุกเรื่องเพื่อเกษตรกร ผลสำเร็จคือความเป็นอยู่ของเกษตรกรเข้มแข็งขึ้นไม่ใช่อ่อนแออย่างที่นายสันติพูดแต่ที่น่ากังวลคือความคิดของนักการเมืองที่อ่อนแอลงการทำงานไม่ใช่คิดว่าใครจะได้หน้าหรือเอาหน้าแต่เมื่อมีหน้าที่ก็ต้องทำประโยชน์ให้กับประชาชนให้สมบูรณ์ที่สุด การตระหนัก ในหน้าที่สำคัญที่สุดไม่เช่นนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าตำหนิที่สุด เวลานี้มีเสียงสะท้อนมาอย่างพรรคตลอดคือขอบคุณพรรคและนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคที่ใส่ใจเกษตรกร ตลอดมาโดยเฉพาะการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรอยู่ได้ ด้านนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สส.ราชบุรีในฐานะรองโฆษกประชาธิปัตย์กล่าวว่าการที่นายสันติ ระบุโครงการประกันรายได้เกษตรกรเป็นโครงการที่สร้างภาระงบประมาณนั้น ทุกโครงการที่รัฐบาลออกมาล้วนเป็นภาระต่องบประมาณทั้งสิ้นและที่ผ่านมาไม่ได้มีแค่โครงการประกันรายได้แต่มีอีกหลายโครงการที่รัฐบาลประกาศออกมาเช่นโครงการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่มีหลายกระทรวงต้องรับผิดชอบทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังกระทรวงแรงงานกระทรวง การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรองโฆษก ประชาธิปัตย์กล่าวว่าโครงการประกันรายได้เป็นโครงการของประชาธิปัตย์ที่เป็นเงื่อนไขเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งตอนจัดตั้งรัฐบาลหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ตอบรับโครงการนี้ พรรคก็ไม่เข้าร่วมรัฐบาล เป็นโครงการที่พรรคหาเสียงไว้กับประชาชนดังนั้นพรรคต้องรับผิดชอบกับโครงการที่หาเสียงไว้รวมถึงโครงการนี้ยังเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาดังนั้นรัฐบาลรู้อยู่แล้วว่า ในแต่ละปีต้องทำอย่างไรและเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไปหางบประมาณมาจัดสรรให้เพียงพอไม่ใช่บอกว่าเป็นภาระงบประมาณหรืองบประมาณไม่เพียงพอความคืบหน้าล่าสุดชวนหลีกภัยยกเคสปารีณาพลังประชารัฐเป็นกมธ.ไม่ได้ถือเป็นมาตรฐานสส.ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์สส.จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐถูกศาลฎีกาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ กรรมาธิการหรือกมธ.ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ได้ จะมีผลผูกพันให้ร่างพรบงบปี 2565 ที่ประกาศใช้แล้วมีปัญหาหรือไม่ว่า ในรายละเอียดต้องดูในกมธ.แต่คำสั่งครั้งนี้ก็เป็นมาตรฐานสำหรับสมาชิกที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติภารกิจต้องยึดถือเป็นภารกิจต่อไป ส่วนที่ก่อนหน้านี้นางสาวปรินาปฏิบัติหน้าที่ในกมธ.คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะกมธ.วิสามัญคนนอกก็เป็นได้แต่ที่สำคัญและมีผลมากคือในที่ประชุมสภาใหญ่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ ยังไม่มีการรายงานมายังสภาอย่างเป็นทางการเมื่อถามว่าหากต้องการความชัดเจนจำเป็นต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่ นายชวนหลีกภัยกล่าวว่า เคยมีปัญหานี้ในการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 2563 ที่มีการลงมติโดยสส ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมกรณีสสพัทลุงพรรคภูมิใจไทยเสียบบัตรแทนกันโดยที่เจ้าตัวไม่ได้อยู่ในห้อง จึงเป็นผลให้ต้องพิจารณาและลงมติกันใหม่ หลังยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ถ้าลงมติในชั้นกมธ.จะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้ง
ความคืบหน้าล่าสุด สิระ ทวนความจำวิษณุเป็นฝ่ายกฎหมายรัฐบาลไม่ใช่เพื่อไทย หลังออกโรงป้องโทนี่แต่คนเพื่อไทยเงียบกริบ 9 พฤศจิกายน นายสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้ความเห็นกรณีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐยื่นคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.สอบกรณีที่ นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีดำรงตำแหน่งผอ.พรรคเพื่อไทย ขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีพุทธศักราช 2560 มาตรา 28 และ 29 และเป็นการครอบงำพรรคหรือไม่ว่าไม่เข้าข่ายนั่งคณะกรรมการบริหาร พรรคเพื่อไทยนั้นได้ติดตามการแสดงความคิดเห็นของนายวิษณุเครืองามมาหลายครั้ง โดยเฉพาะช่วงหลังๆเริ่มมีความสงสัยว่าท่านเป็นฝ่ายกฎหมายให้กับรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทย เพราะพฤติกรรมของท่าน มักจะออกมาปกป้องพรรคเพื่อไทยอยู่ตลอดเวลา หรือไม่ก็แสดงความคิดเห็นในเชิงที่เป็นคุณกับคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอุ้ม นายศิระกล่าวอีกว่าบุคคลที่ห้ามสมัครเป็นสมาชิก ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 98 เช่น วงเล็บ 9 บุคคลที่เคยได้รับโทษจำคุกและพ้นโทษมายังไม่ถึง 10 ปี หรือวงเล็บ 12 เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ซึ่งนายสุรพงษ์ มีลักษณะต้องห้ามเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือผอ.พรรคเพื่อไทย ฉะนั้น จะถือเป็นคนอื่นหรือผู้ใดที่มิใช่สมาชิก ซึ่งจะเป็นการกระทำฝ่าฝืนตามพรบ.พรรคการเมืองมาตรา 28 หรือ 29 หรือไม่นั้นจะถือเป็น เหตุแห่งการยุบพรรคเพื่อไทย และเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคทั้งชุดเดิมและชุดใหม่ตามมาตรา 92 และกกต.ต้องดำเนินคดีตามมาตรา 108 เนื่องจากมีหลักฐานเป็นคลิปการประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม โดยนายแพทย์ สุรพงษ์เป็นคนแรกขึ้นเวทีปราศัยในตำแหน่งผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทย หลักฐานชัดเจนแบบนี้ถือว่าพอหรือไม่
ก่อนหน้านี้ ประเด็นคลิปหลุดของคุณทักษิณท่านวิษณุก็ให้ความเห็นในเชิงว่าพรรคเพื่อไทยทำอะไรก็ไม่ผิด วันนี้หัวโขนที่ท่านสวมอยู่คือรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ท่านอาจจะกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่ ผมอยากฝากรัฐบาลว่าวันนี้ไม่ต้องกังวลถึงเสียงในรัฐสภา แต่ขอให้กลับไปตรวจสอบฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลเองว่ายังใช่คนที่ถือว่าเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ เพราะถ้าใช่เรื่องบางเรื่องที่ไม่ได้เป็นคุณกับรัฐบาลไม่พูดก็น่าจะเหมาะสมกว่า และอีกข้อที่ผมตั้งข้อสังเกตคือฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยหรือของตระกูลชินวัตรยังไม่เห็นมีใครเดือดร้อนออกมาตอบโต้ เห็นเพียงแต่ท่านรองนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลที่ออกมาตอบโต้แทนอยู่ตลอดเวลานายศิระกล่าว